เคยถามน้องไหมคะเคยเคยเคยคุยกันตรงๆอย่างเงี้ย
บอกค่ะคุยกันตรงๆเลย มีกระแสที่แบบน้องเขาออกมาพูดว่าเขาชอบเราจริง ๆ นะพี่ฟ้าแบบอยากอยากลองคบดูอะไรเงี้ยด้วยวัยของเราอ่ะ มันเขาอยากลองแล้วมันงั้นก็ลองสิอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วว่ามันเราเป็นคนจริงจังกับความรักแบบยี่สิบแปดแล้วอะไรเงี้ยคบใครเราก็อยากคบนานๆ ก็เลยจะบอกให้เขาว่าให้ลอง make sure ก่อน หมายถึงว่าวันนี้อยากลองพี่ก็ตามใจหนูไม่ได้ที่จะมาลองเลยอะไรเงี้ยให้หนู make sure กับตัวเองโฟกัสงาน โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะตอนนี้ก่อน เพราะว่าบางทีเราจะทำตามใจตัวเองหรือแฟนคลับอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าเวลาเราเสียใจอะคนอื่นเขาไม่ได้มานั่งรับผิดชอบกับเรา ด้วยความที่เราบูชาความรักมากๆ เวลาเรารักใครอะไรเงี้ย ถ้าเลิกกันไปทำงานด้วยกันไม่ได้ เราไม่สามารถร่วมงานกับน้องเขาได้ แต่ด้วยสิ่งที่เรายังอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันปรับเป็นความสบายใจอะเราต้องทำงานด้วยกันอีกยาวมากๆ ซึ่งมันจะสบายใจกว่าในการที่มาเจอหน้ากันบางทีก็จะโดนแบบว่าเด็กกลุ่มแฟนคลับเอาอีกแล้วพี่ฟ้ามาโหมดนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยังอยากเห็นคำตอบที่มัน happy happy ได้ แต่ก็อยากให้อยู่บนความ
เป็นจริง
ความความเป็นจริง